โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Level Ultra 31 ตัวร้ายของ Server Thailand นะ แล้วในวันนี้เราก็อยู่กันที่ซีรีส์ปั้น ID สายฟรีให้เทพ episode 12 ชื่อ EP ว่า Evolution Eren นะครับผมทุกคนผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะก็คือในคลิปนี้ผมจะมาทำการเสี่ยงปั้นเอเลนขึ้นเป็น 9 ดาวนะ หลายคนก็คงจะสงสัยนะครับผมทุกคนว่าทำไมผมถึงใช้คำว่าเสี่ยง เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมมีโอกาสที่จะทำสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะทำไม่สำเร็จในคราวเดียวกันนะครับผมทุกคนแล้วในตอนนี้ผมมี ruby 247 ruby นะก็คือในคลิปที่แล้วเนี่ยผมมี 187 ruby ผมเนี่ยนะไปได้ 60 ruby มาจากการ reset ลีก PVP นะครับผมทุกคนผมเนี่ยนะจบลีกทอง 3 ในสัปดาห์นี้นะ ผมไม่ค่อยได้ไต่เท่าไหร่นะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการอัปเกรดเอเลนของผมขึ้นเป็นร่าง 9 ดาวเพื่อดึงศักยภาพขั้นสูงสุดออกมาให้ได้นะครับผมทุกคนผมเนี่ยนะอยากจะได้ความสามารถในการฟื้นพลังนะ เวลาที่ผมเอาไปลงด่านเนี่ยมันจะอึดมากๆเลยเอเลนของผม แล้วก็อยากจะได้ทางด้านยิงกันพายุหิมะนะ เพราะว่าความสามารถนี้เนี่ยมันค่อนข้างโหดมากในโหมด PVP แล้วในคลิปนี้ผมเนี่ยนะกำลังจะอัพเอเลนขึ้นเป็นร่าง 9 ดาวใช่ไหมแต่ว่ามันยังขาดวัตถุดิบอยู่ คือยาแห่งพลังของผมเนี่ยนะมันเป็นของที่หายากมากสำหรับสายฟรีหลายคนเนี่ยนะ ที่เป็นสายฟรีในตอนนี้เนี่ย ไม่สามารถอัพ Ranger ขึ้นเป็น 9 ดาวได้เพราะว่าขาดไอ้วัตถุดิบตรงนี้นะครับผมทุกคนแล้วก็ผมเนี่ยนะยังขาดมรกตพงไพรอีกประมาณ 26 อัน แต่ว่าไอ้มรกตพงไพรเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเท่าไหร่นะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยผมมีขนนกสูงถึง 4,365 ขนนกนะ แล้ว stage พิเศษของผมเนี่ยนะมันยังมีให้เก็บเรื่อยๆนะผมทุกคนในด่านดาวเคราะห์เนี่ยคือมันมีขนนก drop ทุกวันเล่นแล้วพอมีกำไรบ้างนะผมทุกคนเล่นจบเนี่ยได้ประมาณวันหนึ่ง300-400ถึง500ขนนกผมก็อยู่ได้แล้วนะ แล้ว 4,300 ขนนกเนี่ยถ้าเกิดผมเอาไปจับ Ranger ใน stage จุติเนี่ยผมบอกเลยไปตีพวกไอ้หลุยอะไรอย่างงี้ผมบอกเลยนะว่าวันนี้ไอ้หลุยโดนผมเล่นงานหนักแน่นอน แล้วก็ไอ้พลหอกแฟรงกี้นี่น่าจะโดนหนักเหมือนกันนะครับผมทุกคนคือวันนี้ผมจะมาตี Ranger ธาตุไม้เพื่อเอามรกตพงไพรไปอัพเอเลนของผมนะ แล้วในคลิปนี้ ผมเนี่ยนะได้ทำการ war guild raid guild ตลอดนะครับผมทุกคนทำให้ผมเนี่ยนะมีเพชรม่วงสูงถึง 310,000 เพชรม่วง ใช่แล้วครับ ถ้าเป็นสายฟรีคนอื่นเนี่ยเขาจะไปช้อปปิ้งกบนะเอาไปช้อปปิ้งกบฟ้ากบม่วงไม่สำหรับผมไม่ใช่นะผมทุกคนผมจะทำการซื้อไอ้วัตถุดิบกล่องนี้นะ คือมันจะมีลุ้นน้ำยาที่ผมต้องการนะน้ำยาแห่งพลังนะครับผมทุกคนถ้าเกิดผมได้มาครบ50 อันนี้เนี่ย ผมมีโอกาสที่จะ Evolution Eren ของผมขึ้นเป็น 9 ดาวได้เลย ผมขอทำการซื้อเลยละกันนะครับผมทุกคนในตอนนี้เราต้องการอีกแค่ 48 อันเท่านั้นนะครับผมทุกคนถ้าเกลือ ผมยังได้น้ำยา 4 ดาวของสายอื่นด้วยนะ ในอนาคตถ้าเกิดผมจะปั้น Ranger ตัวไหนขึ้นเป็น 9 ดาวเนี่ย ผมน่าจะหาวัตถุดิบไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมทุกคน โอเคครับในคลิปนี้ 300,000 เพชรม่วง ถ้าเราซื้อกล่องนี้ทั้งหมด เราจะได้น้ำยา 4 ดาวทั้งหมดกี่ชิ้น เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการซื้อเลยละกันนะ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมเนี่ยซื้อเสร็จแล้วเลยละกันนะครับผมทุกคน ในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดจนเพชรม่วงของผมเนี่ยนะ หายไป 300,000 กว่าแล้วนะครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมลุ้นมาก ผมอยากให้ถึง เพราะว่าถ้าถึง ID นี้ก็เกิดเลย แต่ถ้าไม่ถึงพรุ่งนี้ผมก็จะได้อีกประมาณ 3-4 หมื่นเพชรม่วงมั้งจากการ reset raid guild นะ โอเคครับ เราขอกดดูเลยละกัน โอ้โห แม่งล้าวจัด 300,000 เพชรม่วงของผม ตอนแรกนะผมคิดว่าต่ำๆต้องมี 48 49 แม่งลอก 26 ตึงจัด โอเค ในตอนนี้คือ 300,000 เพชรม่วงเราได้แค่ครึ่งทางเว้ยทางบ้าน เราจะต้องเก็บประมาณ 600,000 กว่านะ650,000น่าจะพอนะครับผมทุกคน แล้วในตอนนี้ดูดิว่าผมได้ธาตุอื่นมาเท่าไหร่นะ น้ำยาไหวพริบผมกดมาทั้งหมดประมาณ 32 อัน น้ำยาว่องไวกดมา 23 อันนะ คือมันได้ค้าๆกันไปนะครับผมทุกคนมันทำให้ ID นี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเก็บอีกสัก 350,000นะ ผมว่าน่าจะปั้นแบบได้ 3 ตัวเลยนะผมทุกคน แล้วในตอนนี้หัวผมเนี่ยมันก็กำลังอุ่นๆนะครับผมทุกคนมันกำลังหาที่ลงนะ ผมเนี่ยนะจะทำการสลับเมกุมินกลับไปที่ร่าง Ultra นะครับผมทุกคนเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างนะ ก็คือในตอนนี้ใช่ไหมผมเนี่ยนะได้ไปทำการเก็บกบจากหอคอยบ้าง stage hard บ้างนะครับผมทุกคนผมน่าจะได้กบมาหลายตัวแล้วเดี๋ยวขอลองใส่ดูก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะ มีประมาณ 8 ตัวได้นะครับผมทุกคนผมเนี่ยจะทำการใส่ให้เมกุมินไปเลยตรงนี้นะ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่กบให้กับเมกุมินจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนเลเวล 180 นะ แล้วในตอนนี้นะครับผมทุกคนผมเนี่ยนะมองข้ามฟังก์ชันหนึ่งไปที่ทำให้สายฟรีเนี่ยได้รับ ruby เพิ่มอีกหลาย ruby เลยนะผมทุกคนก็คือฟังก์ชันนี้นะสะสมนะ คือไออันนี้นะผมทุกคนผมเนี่ยเก็บมาอยู่แล้วตอนนี้ดองไว้ได้ประมาณ 20 ruby แต่ว่าไออันนี้นะครับผมทุกคนก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการสะสม Ranger ตัวพวกลูกกระจอกให้ครบ6ตัวนะแล้วจะได้รับ 5 ruby แล้วผมเนี่ยนะต้องการคะแนน friend point จำนวนมากนะครับผมทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่มี ID นี้เป็นเพื่อนนะ ก็สามารถ add ได้เลยนะ ID เกม 70617B01 นะครับผมทุกคนเป็น ID ของผมเองนะ ชื่อ ID ว่ากรสุดฟรีนะครับผมทุกคนแล้วก็มีหลายฟังก์ชันเนี่ยที่มันสามารถทำให้ดีโหดได้อีก แต่ว่าผมเนี่ยนะดันลืมแล้วมองข้ามมันไปนะผมทุกคนตอนนี้จรวดผมต้องอัพไปหลายรูแล้วอุ้ย 26 ล้านเลยเหรอ โอเคครับผมทุกคนผมเนี่ยถ้าอัพทั้งหมดผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะผมทุกคนแต่ว่ามันก็ต้องอัพอยู่ดีมันเป็นเส้นทางที่เราต้องเดินผ่านนะโอเคครับโอ้ยต้องไปอัพพลังชีวิตของ Ranger ก่อนและ22 ล้านโอ้โหจนเลยอ่ะทีเดียวเหลือ 900,000นะผมทุกคนในตอนนี้ แล้วผมเนี่ยนะก็ขอทำการเปิดล่า Ranger คะแนน Fame Point ต่อเลยละกันนะผมทุกคนมองข้ามไม่ได้นะสายฟรีสะสมไม่ซ้ำตัวละ4ตัวนะผมทุกคนตัวละ5ตัวเนี่ยบอกเลยเอามาอัพเนี่ยได้ ruby เพิ่มอีกนะ แต่ว่าต้องพยายามหน่อยนะผมทุกคนสายฟรีผมว่าถ้าเปิดวันหนึ่งเนี่ย มันจะได้ประมาณ20ตัวนะถ้าเปิดเดือนหนึ่งได้ประมาณ600ตัวผมว่าน่าจะทับกันได้หลาย ruby อยู่นะโอเคครับในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดไปจนหมดแล้วนะครับผมทุกคนหมดโควต้านะแล้วในตอนนี้มันถึงเวลาที่ผมจะไประบายอารมณ์แล้วนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะจะไปทำการซัดหน้าไอ้หลุยสักหน่อยละกันไอ้หลุยซวยแล้วในตอนนี้โอ้โห คือคลิปนี้เนี่ยผมใช้ระยะเวลาในการเตรียมของฟาร์มแล้วก็อัดนานมากนะตอนแรกเนี่ยต้นคลิปไอ้หลุยเหลือประมาณ50กว่านาทีตอนนี้ไอ้หลุยเหลือ7นาทีนะผมขอทำการลองซ้อมไอ้หลุยดูเลยละกันนะผมทุกคนใจจริงเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมไหวกับไอ้หลุยด่านยากสุดหรือเปล่านะผมทุกคนแต่แฟรงกี้หอกเนี่ยผมลองตีดูแล้วนะแม่งไหวนะผมทุกคนแต่ไอ้หลุยนี่ไม่แน่นะมันเก่งพอควรอยู่นะผมทุกคนรอดูว่าในเกมนี้เมกุมินผมเนี่ยจะสามารถแบกให้ผมเนี่ยตบไอ้หลุยได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนโอเคผมต้องเอา auto ออกก่อนว่ะ เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าผมชนะใช่ไหมผมมี Ranger คะแนน P100อุ้ยไอกระต่ายตัวนี้แม่งโคตรโหดไอกระต่ายถือคมแฝกนะผมทุกคนคือมันเอาเมกุมินผมล่วงเลยอ่ะโอ้โห เกินเฮ้ยบ้านเลือดบ้านเหลือน้อยแล้วเพื่อนเอาหน่อยอย่าแพ้มันโอ้โห โอ้จบแล้วดูแค่ไอ้หลุยโดนไอ้หลุยตบจบกันนะครับผมทุกคน โอเค เราโดนไอ้หลุยเล่นงานไปนะในคลิปนี้เราขอไปทำการซัดหน้าแฟรงกี้หอกก่อนเลยละกันนะเพื่อไหวผมว่าผมต้องพกเพื่อนไปแล้ว คือการที่เรามีกิลดีๆเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการฟาร์มที่แบบพรีเมียมนะผมทุกคนคือเราเรียกเพื่อนมาช่วยอย่างน้อยเนี่ยมันช่วยฆ่าบอสได้ไวมากยิ่งขึ้นนะตอนนี้ไอ้แฟรงกี้หอกน่าจะต้องโดนผมเล่นงานอย่างหนักนะผมทุกคนเมกูมินช่วยซัดแรงๆหน่อยได้ไหมคือเราชนะทางคาดเข่านะในตอนนี้ไอ้แฟรงกี้หอกเลือดเหลือ 69% แล้วนะครับผมทุกคน โอเคเหลือ32รู้เรื่องเราได้เปิดแล้วนะคือไอ stage จุติเนี่ยมันมีบางตัวนะที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เอามาทับกันให้ครบ5ตัวเพื่อเอา5 ruby นะไปโอ้โหมรกตพงไพรเรียบร้อยแล้วในตอนนี้เวลาก็ผ่านไปอีกหลายสิบชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะฟาร์มจนหลับแล้วก็ตื่นมาฟาร์มต่อเลยก็คือ stage พิเศษของผมเนี่ยนะผมได้ทำการเคลียร์ทุกด่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมแม่งเพิ่งมาเจอด่านนี้นะหอสมุดลึกลับคือมันฟาร์มเนี่ยแล้วมัน drop ไอ้พวกนี้ด้วยนะครับผมทุกคนคือมัน drop ไอ้พวกมรกตพงไพรด้วยนะแล้วก็ drop น้ำยาด้วยแต่ว่าผมเนี่ยนะเปิดไม่ค่อยได้มันเลยนะครับผมทุกคนผมเนี่ยต้องใช้ทีม P100 ทีมเล็กไปเล่นนะเพราะว่าด่านเนี่ยมันยากจริงนะครับผมทุกคน แล้วผมเนี่ยนะก็น่าจะได้รับเพชรม่วงเพิ่มอีกนะกิลเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีกิลดีๆเนี่ยมันก็จะดีหน่อยนะผมทุกคนแบบทุกคนช่วยกันลุม raid กิลนะมันทำให้ได้เพชรม่วงเพิ่มขึ้นนะครับผมทุกคนในตอนนี้เนี่ยผมรอให้ลูกกิลของผมเนี่ยนะ raid ได้ครบ200ครั้งผมจะได้รับอีก 20,000 เพชรม่วงนะ แล้วผมเนี่ยก็จะเข้ามาที่ฟังก์ชันลูกรักของสายฟรีนะครับผมทุกคนก็คือห้องทดลองตอนนี้เนี่ยนะผมซอยมาหมดแล้วนะครับผมทุกคนเหลือกบ3ตัวเหลือกบฟ้า1ตัวแล้วก็เหลือกบแดงอีก3ตัวนะผมขาดเพชรม่วงอยู่ประมาณ 1,400 นะครับผมทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยมีวัตถุดิบในการเอาไปย่อยแล้วก็ไปสุ่มมันได้นะผมทุกคนผมจะทำการย่อยพัดของอควอไปทั้งหมดเลยนะ47อันของผมมันได้เพชรม่วงมาเพิ่มอีก 2,256 เพชรม่วงแล้วในตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อรับกบ8ดาว Ultra เข้ามาอยู่ในการครอบครองแล้วนะครับผมทุกคนผมขอกบ Ultra 3ตัวจบเลยจัดไปไป รอดู3ตัวมาเบิ้ลๆเลยครับผมทุกคนโอ้โหตัวเดียวเจ็บจัด ก็เหลือ900เพชรม่วงนะชีวิตสายฟรีมันก็ต้องเสี่ยงแบบนี้แหละคือโลกนี้ จะมอบรางวัลให้แก่ผู้กล้าเท่านั้นนะครับผมทุกคนก็คือคอนเทนต์นี้ยังไม่สามารถทำสำเร็จนะก็คือในตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยทำการเก็บไอมรกตพงไพรได้ 46/50 อันแล้วนะครับผมทุกคนจริงๆแล้วผมจะเก็บให้ครบเลยก็ได้นะแต่ว่าผมเนี่ยขอทำการฟาร์มเพชรม่วงต่อก่อนนะครับผมทุกคนอีกสัก 300,000 เพชรม่วงเนี่ยแล้วผมจะมาทำการอัพเอเลนต่อนะแล้วในอนาคตเนี่ยเมกูมินของผมเนี่ยก็น่าจะตันแล้วผมน่าจะปั้นขึ้น9ดาวพร้อมกับเอเลนเลยนะผมทุกคนในช่วงนั้นเนี่ยผมว่าไอ้น้ำยาไหวพริบเนี่ยน่าจะมากพอนะเดี๋ยวผมเปิดให้กับทุกคนได้ดูก่อนว่าเมกูมินของผมเนี่ยมันขาดแค่ไหนนะในตอนนี้เมกูมินของผมเนี่ยนะมันขาดเพียงแค่13อันเท่านั้นนะครับผมทุกคน ไปไปมาๆเนี่ยเมกูมินของเราน่าจะขึ้น9ดาวได้ก่อนเอเลนด้วยซ้ำไปนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมทุกคนต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะแล้วสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ID เกม LINE Rangers นะครับผมทุกคนหรือสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คก็คือในตอนนี้ทางเพจKORNSUSของผมเนี่ยเปิดให้บริการนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment นะเพจแท้ยอดคนติดตามมากกว่า 100,000 คนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ